พี่น้อง ภารกิจดำนาสามเขาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็จะเหลือแหน่ตั้งแต่หมู่มันน้ำบ่มีเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังจะค่อยมาสามใหม่ ขากลับก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำที่ชาวบ้านแถวนี้เขาเจ้าใช้น้ำในการเฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตรเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่ามันเป็นอ่างขนาดใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะ แถวนี้เพิ่นก็จะปลูกผักเนาะค่ะ ก็ได้แหล่งน้ำจากหม่องเดียวกันค่ะพี่น้อง หม่องนี้เป็นแปลงเกษตรสาธิต เพิ่นปลูกผักปลูกหยังไว้หลายเลยค่ะ มีทั้งผักกะหล่ำหัวใหญ่ๆ ปลูกผักหอมผักชีสารพัดเลยค่ะ มีทุกผักเลยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นทางน้ำเนี่ยค่ะ ทางน้ำไปลงซีเนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มันเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่เลย นี่แหละค่ะ แก่งละว้าที่พูดถึงที่ปล่อยน้ำปล่อยหยังลงไปให้ชาวนาบ้านเฮาได้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ กินพื้นที่กว้างเลยเนาะค่ะ กว้างสามอำเภอเลยเนาะค่ะ เป็นแหล่งน้ำของชาวนาชาวไร่ในละแวกนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ เวลาหน้าแล้งหน้าหยังเพิ่นกะปล่อยน้ำลงไปให้นำร่องน้ำเนาะค่ะ มาเข้าร่ม อันเรือที่เห็นนี่กะ นั่นนะคะ เห็นบ่ค่ะ อันนั้นคือเพิ่นจะออกเรือหาปลาเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมีออกเรือจับปลา แล้วก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อนะคะพี่น้อง ก็คือว่าง่ายๆก็เป็นแหล่งทำมาหากินได้เลยล่ะค่ะพี่น้อง
แม่ ขึ้นรถ
ครับ ลูกข่อยกะย้านพี่น้อง ลูกข่อยเห็นเรือกะย้าน ปานนั้นว่าอยากมาเบิ่ง เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แก่งละว้า ที่ปล่อยน้ำให้ได้เฮ็ดนาค่ะพี่น้อง
ใช่ น้ำ เรือก็มี
นี่แหละค่ะพี่น้อง กินพื้นที่ไกลเลยค่ะ เลี้ยวไปพู้นไกลๆ เห็นนั่นล่ะคืออำเภอบ้านไผ่ กินพื้นที่สามอำเภอ มีอำเภอบ้านแฮด อำเภอบ้านไผ่ แล้วก็อำเภอชนบทเนาะค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนาะค่ะ ที่เห็นนี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่พามาเลาะเบิ่งค่ะ